ใครที่เป็นมือใหม่กำลังหัดเล่นโหมดสปีดในเกม KartRider Rush ยกมือขึ้น อาบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะ เพราะวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ในโหมดสปีดนะครับ โอเค เริ่มเลย ในโหมดสปีดเนี่ย เราจะต้อง drift drift แล้วก็ drift นะครับ เพื่อเก็บหลอดไนตรัส ถ้าหลอดเต็มเราถึงถึงจะได้ไนตรัสมาใช้นะ หลักการง่ายๆก็คือ drift ให้หลอดเต็มเพื่อหาไนตรัสมาใช้ให้ได้ตลอดทาง มีแค่นี้เลยหลักการง่ายๆ ทีนี้ผมก็จะมาแนะนำในแต่ละแบบว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบไหนเราจะต้องขับรถยังไง โอเคไม่เสียเวลาเรามาดูแบบแรกกันเลยครับ โค้งกว้างๆ ถ้าเราเจอโค้งกว้างๆนะครับ หลักการ drift ในเกมนี้เนี่ย เราจะกดเลี้ยวก่อนนิดนึง แล้วค่อยกด drift ตามทีหลัง เสร็จแล้วปล่อยมือพร้อมกัน ให้รถมันไหลไปเอง เสร็จแล้วก็คลัตช์ให้หันหน้าตรงนะอ่าดูนะครับ เลี้ยว drift ปล่อยมือรถไหลคลัตช์เลี้ยว drift ปล่อยมือรถไหลคลัตช์อ่าประมาณนี้ เมื่อกี้เป็นโค้งกว้างๆแบบนี้นะ แล้วถ้าเป็นโค้งแบบนี้ล่ะ แคบไปอีกจะทำยังไง หลักการเดิมครับ เลี้ยว drift ปล่อยไหลนะ เพียงแต่ระหว่างไหลเนี่ย เราจะกดลูกศรประคองประคองประคองให้มันอยู่ในโค้งนะ ไม่ถลายออกนอกโค้งอ่าดูครับ เลี้ยว drift ปล่อยไหล ประคอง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 คลัตช์ประมาณนี้เพิ่มการประคองเข้าไป เลี้ยว drift ปล่อยไหล ประคอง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 คลัตช์อ่าเลี้ยว drift ปล่อยไหล ประคอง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 คลัตช์นะไม่ให้มันหลุดออกนอกโค้ง โค้งยูเทิร์นในเกมนี้โค้งยูเทิร์นนะ เราจะกด drift สองทีเขาเรียกว่า double drift กดลูกศรค้างก่อนนะ สมมติเลี้ยวซ้ายกดลูกศรค้าง แล้วก็ drift ย้ำสองทีป้าบป้าบอ่าดูในสนามจริงนะ อันนี้เป็นยูเทิร์นซ้าย เลี้ยว drift drift คลัตช์นะเลี้ยวกดค้างนะ ย้ำแค่ปุ่ม drift ต่อไปขวามั่งเลี้ยว drift drift คลัตช์แค่นี้เอง เก็บไนตรัสทางตรงหรือว่า S-Charge นะครับ ถ้าเราเห็นว่าทางตรงเนี่ยมันยาวเกินนะไนตรัสมีอันเดียวไม่พอแน่ ไม่พอแน่ เราเลยต้องหาไนตรัสทางตรงนะ โดยการ drift ทางตรงนะชิดไปก่อน drift แล้วก็หักหัวกลับนะจะได้ไนตรัสใช้ทางตรงนี่นะอ่าดูใหม่อีกรอบครับ ชิดไปข้างนึงเลี้ยว drift พอได้ทิศทางแล้วคลัตช์แล้วหลอดมันจะเด้งนะ ได้ไนตรัสมาใช้ทางตรงทำให้มีไนตรัสพอใช้ในโค้งต่อไปนะ ทางอัตโนมัติหรือออโต้เวย์ไม่ว่าจะเป็นกระโดดร่มขึ้นรถไฟเข้าวาร์ปทะลุมิตินะ ทุกอย่างนี้ก่อนจะขับผ่านไปให้เรา drift ก่อนนะ drift ก่อน เวลามันเข้าไปเนี่ยไนตรัสมันจะเต็มหลอดให้เรานะทำให้ลงมาปุ๊บมีไนตรัสใช้แบบนี้เลยนะ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะทะลุมิติข้างหน้า drift ก่อนเข้าไป พอเข้าไปปุ๊บไนตรัสเต็มหลอดออกมามีไนตรัสใช้แค่นี้เอง สะกิดให้เต็มหลอดก่อน drift ใหม่ กรณีที่หลอดเราใกล้เต็มแล้วนะ แล้วมีโค้งข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราไป drift ต่อเลยเนี่ย หลอดมันจะล้นนะ ล้นเหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยนะ เกมนี้หลอดล้นแล้วเสียฟรีนะ ดูช้าๆครับ ดูนะหลอดจะเต็มปุ๊บ drift ล้นเนี่ย ล้นล้นล้นไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับ ถ้าหลอดมันใกล้จะเต็ม ในโค้งต่อไปเนี่ยเนี่ยใกล้เต็มนะ ทำให้มันเต็มหลอดก่อนโดยการช็อต drift ปาบเต็มแล้วนะมีไนตรัส แล้วเริ่ม drift ใหม่ นี่หลอดอันใหม่ขึ้น ทำให้เราได้ไนตรัสอันใหม่มาใช้นะ เนี่ยเหลือเฟือ ใช้ไนตรัสหลังแท่นพุ่ง ในเกมนี้มันจะมีตัว booster สีเขียวหรือสีอะไรก็ตามแต่แบบเนี้ยนะ ถ้าเรามีไนตรัสอยู่แล้วขับผ่านไปเนี่ย ไนตรัสหายทันที ตัดทันทีอัตโนมัติหายเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นผ่านไปก่อนแล้วค่อยใช้ไนตรัสที่หลังนะ ไนตรัสจะอยู่เต็มเวลานะ ใช้ Quick Boost ก่อนต่อไนตรัสอันใหม่ ในเกมนี้นะครับ เวลาไนตรัสหมดเนี่ย มันจะต้องปุ้งปุ้ง boost สีฟ้านะ Quick Boost เด้งก่อนนะ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่า แล้วก็ Assistant นะ Assistant อยู่ซ้าย คลิกเข้าไปแล้วก็ Auto Quick Boost ปรับเป็น On นะ นี่แนะนำเลยให้มันกดอัตโนมัติ เพราะว่าอะไร เรามาดูครับ นี่นะ Quick Boost คือปุ่มนี้นะ ให้มันกดเอง สมมุติทางตรงนะ เรามีไนตรัสมา รอ แล้วก็ใช้ไนตรัสใหม่ รอ พุ่งไนตรัสใหม่ เนี่ยรอให้มันกดเองก่อนนะ แล้วค่อยใช้ไนตรัสใหม่ แค่นี้เอง โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เป็นสิ่งที่มือใหม่ที่กำลังหัดโหมดสปีดจะต้องรู้นะครับ เป็นพื้นฐานเลยในการเล่นโหมดสปีด ถ้าชื่นชอบก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าจะกด thank you ขอบคุณเพื่อ donate ค่าขนมให้ผมก็ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย